ผมไก่ป่า พ.วิเศษยิมครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
เกือบเดือน
ซ้อมอยู่ที่ไหนไฟต์นี้
อยู่เพชรยินดีครับ
ออกมาอยู่ที่เพชรยินดีเนาะมีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมน้องที่นั่น
มีเพชรดำดีเซลเล็ก
ก็คือพวก
เยอะอยู่ครับเพชรวันแมน
ในค่ายช่วยกัน
พี่ในค่ายเยอะ
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
20ครับ
เราสูงเท่าไหร่
169ครับ
น้ำหนักปล่อยมากี่กิโลครับ
61ครับ
เราเป็นมวยสไตล์อะไรครับ
เดิน
เดินชนอย่างเดียว
ครับ
ใช่ไหมครบเครื่องว่างั้นเถอะ แล้ววันนี้เราเจอกับเพชรนิรันดร์
ครับ
เคยเจอกันยัง
ยังครับ
อันนี้ไฟแรกเลยได้ศึกษาเกมมาต่อยพี่เข้ามาปะ เขาเป็นมวยสไตล์อะไร
ก็มวยเข่าเขา ครบเครื่อง
แล้วอย่างวันนี้เราจะวางเกมวางแผนยังไง
ก็เดินเบียด
คือชิดไปเรื่อยๆเลยคือเหมือนเอาความสดบุกเก๋าอะเนาะ
ครับ ครับ
เห็นไหมของเราเป็นมวยซ้ายหรือขวา
ขวาครับ
แล้วของพี่เขาซ้ายขวาได้ดูมา
ขวาครับ
ขวาชนขวา
ครับ
แต่ก็ไม่กลัวเนาะ แล้วไฟล่าสุดที่เราต่อยไว้แล้วปิดโควิดเนี่ยเราต่อยไว้ที่นี่วันนั้นเจอใคร
ใช่ครับ เจอศักดิ์ศรีครับ
เป็นไงวันนั้น
แพ้คะแนน
แพ้คะแนนเข้ามาวันนั้นเวทเท่าไหร่
124ครับ
แล้ววันนี้
125
มีปัญหาเรื่องน้ำหนักไหม
ไม่มีครับ
เมื่อกี้สอบยัง
ยัง
แต่คิดว่าจะมาเกินหรือมาขาด
เกินอยู่ครับ
เกินอยู่ประมาณเท่าไหร่คิดว่า
ปอนด์
ปอนด์หนึ่งไม่มีปัญหานะสบายๆเราเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
ครับ ขอนแก่นครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้นะ
ฝากแฟนมวย ช่วยติดตามและเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ผมจะทำให้ดีที่สุดครับ
ครับผมขอบคุณมากน้องชาย